ชุมทางดาวทอง
เป็นบ้าเป็นบออะไรกันได้นักหนานี่ ไม่เคยเห็นดารากันหรือไร
ผม
ดูแล้วมันเหมือนก้อนแมลงวันเข้ามาลุม ประมาณอย่างนั้นเลย
จับเฉยๆก็ยังพอทน
ไม่ก็เด็กมันชอบไง
โอ้ตายแล้ว
ไม่ชอบใช่ไหมคะไม่ชอบ
ชอบแต่ว่าเมียดูอยู่
วันนี้ที่มา
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีนะคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่วาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง 7 HD กด 35 กับรายการ
ชุมทางดาวทอง เมื่อกี้ไม่มีท่านี้
คนละเพลง
คนละเพลงคนละเพลงว่ามันเป็นเพลงก็กินเพลงในตำนาน
เพราะ
ใช่หนูอยากจะบอกว่าเพลงนี้นะคะเป็นเพลงที่ถ้าเกิดว่าไปร้องคาราโอเกะจะต้องเปิดทุกครั้งเลย
เพลงในประกอบหนังเรื่องแหยมยโสธรเพลงนี้15 14 15 ปีแล้ว
ใช่แล้วก็เคยจัดเป็นธีมกับเพื่อนด้วยแต่งชุดเหมือนแหยม
โอ้เหรอ
สีเนี่ยคนละสีคนละสี
รอบคานใช่ไหมพี่
แฟนหนังแฟนหนัง
คนละวันคนละวันก็ยังวื้ออยู่ไม่ได้พูดอะไรกัน
ร้องเป็นหรือเปล่า
ถือไม่ทำแล้วก็ถือไว้
ครับหลังจากที่เราได้คุณบ่ำมาครั้งหนึ่งในรายการของเรา
ค่ะ
เมื่อวานนี้
อีกวัน
เรื่องขุนสาอะไรทั้งอย่าง
ขุนบรรลือ โอ้เป็นแม่ค้ายาเสพติดใช่แล้ว
ยังไม่ออกนะครับยังไม่ทนไล่ออกนะครับยังเราเก็บเอาไว้
หนังยังอยู่ในโรงแต่นี่ไม่นานก็จะอยู่ในโรงครับ
เดี๋ยวนะครับกำลังสายอยู่
เยี่ยมเลย
ส่วนเ
เอา เมื่อนี่
วันนี้
ไม่ใช่พูดของเองนี่ พูดแบบภาษาบ้านเชียร์หนังเขาอะ
เชียร์ทำไมผมไม่ได้ลงทุนด้วยเชียร์ทำไม
เขาแล้วอย่าไปยุ่งกับมัน
เขาเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยผมก็เลยไม่กล้าไปยุ่งกับเขา
อย่างนั้นผมก็โดนผมทวน
แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วผลงาน
จากมากล่าวจะมาอยู่ที่นี่แหละมากล่าวจะมาอยู่ที่นี่แหละ
เฮ้ยจริงหรือเปล่าเฮ้ย
ถ้าพี่มาเนี่ยมันต้องมีคนออกนะ ผมว่าแต่พี่กับพี่เทพเล่นเข้ากันมากเลย
ขุนบรรลือสุดยอดหนังที่น่าติดตามดูเหลือเกิน
เขาอยู่ที่นี่คนมันเยอะดี
สนุกสนาน
ก็นะฮะติดตามกันมาชมไว้เขาเป็นลูกหลานของเรานี่แหละครับหม่ำก็เคยสร้างชื่อเสียงเคยสร้างความชั่วก็เยอะสร้างความ
ชื่อเสียง
ในดีงามก็เยอะแยะการสร้างนี่นะครับเป็นตลกคนเดียวที่ ทำหนังก็ได้ทำ คุณหม่ำเนี่ยเมื่อก่อนไอ้หม่ำเอ้ยหม่ำคนสมัยก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไปเรียกอย่างนั้นไม่ได้แล้วเขาเป็นคนอีกคนหนึ่งแล้วเขาไม่เหมือนคนไปไหนมาไหนชักเริ่มเดินขาดีคนแล้วครับ นะครับเพราะความดังของเขาความที่ทุกคนรู้จักเขาหม่ำจกมกเชื่อไหมฮะว่าเขาจะดังเพราะอะไรเปียกปากน้ำโพคนหนึ่ง
พี่เทพไม่ชอบผมนะ
ผมเพราะอะไร
ตอนที่มาเห็นหน้าผมเขาว่าผมเด็ก
เพราะหน้าแบบ
เด็กแล้วก็ผมหน้ามาเขาไม่เอาเลยเขาเห็นหน้าผมเนี่ยเฮ้ยเปียกไม่เอาอันนี้มัน
แต่ตอนมีคณะมันอยู่แล้ว
มีคณะ
ก้าวยอดอยู่
ไม่เอาแล้วทำไงพี่ก็ตืออยู่
พี่เปียกว่าลองดูมันก่อน แต่ที่จริงคนอยู่พี่เทพออก
ไอ้
ทุกอาทิตย์นะออก 2-3 วันออก
ผมมั่ง ไอ้เปียกแบบเปียกปากน้ำโพแบบเทียบนี่มันเด็กคนนี้ใช้ได้แล้วนะอยากพี่เทพไปลองดูถ้าเกิดเป็นไงก็ลองดูมันก่อนถ้าเกิดว่ามันดียังไงก็เรียกเอามาได้เลยพวกเองรู้จักกับมันบ้านยังไง
พูดอย่างนี้
ผมบอกว่า
พี่เปียกปากน้ำโพเขาเป็นคนพูดไม่หยุด
ใช่
ทีนี้ก็
ถ้าใครไปงานไม่ขลาจะต้องเจอ คอยจัดที่นั่ง
วันเดียวก็รู้แล้ว
กูรู้จักเด็กคนนึงว่าชื่อหม่ำเหมือนมันมึงทดลองก่อนแล้วกันแค่ถ้าเกิดมันดียังไงเดี๋ยวมึงก็บอกว่าน่าจะไปทำมาเดี๋ยวเพราะกูรู้มาบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่วัดลวก บ้านอยู่วัดลวกผมก็เลยมันจะทำอะไรดีเรา
ขาเป็น
คุยกันไปคุยกันมา3 ชั่วโมงไม่รู้เรื่องเลย
สมควร
ตี 3ไปตะโกนมันเดินไปตะโกนลั่นหมดเลย
ตะโกนเลย
ทั้งที่ไม่รู้ว่าบ้านพี่อยู่ตรงไหน
ไม่รู้ๆไปอยู่กับไอ้เทพเฮ้ยกูบอกพูดกับไอ้เทพแล้วมึงอยู่ไอ้เทพ
บ้าจริง
ทั้งที่ยังไม่เห็น
คุยกันเหรอ
เวลา
ตี 4 กว่า
ตี 4
เลิกไปอยู่กับไอ้เทพเดี๋ยวมึงเจอกูพรุ่งนี้เจอกูนะ กูไอ้เทพแล้ว
ลงมานี่จะตายไหมเนี่ย
โผล่หน้ามาดูใครเป็นอะไรไฟไหม้บ้าง ไอ้บัมไปพรุ่งนี้รับปากไอ้เทพแล้วมึงอยู่กับไอ้เทพได้มึงเชื่อ
เนี่ยนะคนโต
ใช่ไหม
เนี่ยเป็น
ใครรู้จัก
ใช่เพราะพี่เปียกปากน้ำโพพูดค่อยไม่ได้ถ้าพูดค่อยเขาจะลิ้นรัว
ใช่
เขาต้องพูดตะโกนออกมาดังๆ
บ้านมาอยู่นครสวรรค์ใช่ไหมไปพูดอย่างเงี้ยเขาจนไล่มันกลับมาอยู่กรุงเทพเขาหนวกหูทั้งบ้านเลย
เชื่อผมแม่ผมขับรถอยู่ดินแดงอ่ะเขาอยู่อนุสาวรีย์ชัยเขาเรียกผมผมได้ยินอ่ะ ไอ้บ้านเฮ้ยใครเรียกกูพี่เปียกนี่หว่า
รู้ขนาดนั้น
ขับรถอยู่ดินแดงเขาอยู่อนุสาวรีย์ชัยอ่ะ ไอ้บ้าน โอ๊ยไปแล้วเสียงกูก็
นี่แหละเป็นที่มาของคนดัง
แล้วก็เลยไม่มาอยู่ด้วยกัน
ไปเล่นก่อน 3-4 วันแรกไปขึ้นกับพี่กีพี่กีลงเกาะออกก่อน 2-3 วัน
20 คนน่ากว่าถึงไอ้หมา
ใช่เยอะตลกที่ผ่านพี่เทพมันส่วนใหญ่จะ
ผ่านนี่หมายความมาอยู่วงกูไม่ได้กับเขา
ไม่ได้กับเขาว่าเราอ่ะ
ถือว่า
ส่วนใหญ่อยู่ด้วยไม่ได้
ไม่ได้เพราะพี่เทพเป็นคนเล่นไม่อยู่กับร่องกับรอยมันเป็นทางเดียวกันกับผมผมก็ไม่อยู่กับร่องกับรอย
ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
มั่วซั่ว
มั่วเขาจะภาพเขาแบบนี้แหละเขาเล่นไม่รู้เรื่องหรอกผมก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วพอไปเจอกันทีนี้มันเหมือนอะไรมาจูนกันอะ
ไม่รู้เรื่องทั้งคู่
ผมไม่รู้เรื่องทั้งคู่ ถ้าเป็นคณะเทพเล่นเนี่ยพวกตลกจะมายืนดูกันนะ ไปดูมายืนดูเลย
ว่าเขาเล่นอะไรกัน
โอ้มันสัตว์ประหลาดอะไรวะเล่น
แสดงว่าป๋าพี่หม่ำเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าพี่หม่ำเป็น
ของคาเฟ่
รุ่นสุดท้าย
ของยุคคาเฟ่
ของยุคคาเฟ่กว่าจะมาวันนี้ได้นะ กว่าจะมาสร้างหนังได้
ผมอยู่กับพี่เทพมา9 ปี
เลยครับ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลย
ครับผม
ป่าแล้วป่ารู้สึกยังไงบ้างเนี่ยนี่
ดีใจกับคนอย่างนี้ที่ผมได้มีโอกาสไปสัมผัสกับเขา แล้วเขาก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องที่ดีมาก ผมจึงว่าอยากสรรเสริญเขา และอยากร้องเพลงสรรเสริญให้เขาสักหน่อย
ผมยังไม่ตาย
สักเพลงหนึ่งสรรเสริญ
มันเป็นภาษาไหหลำนะฮะ
โอเค
เชียวลอสีพิพายชีต้องหาได้เลยเพลงเนี้ย
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่มัมด้วยนะครับขอบคุณที่ให้เกียรติครับ
และอย่าลืมดู
มาอีกนะ
ภาพยนตร์เรื่องคุณบรรลือ
แล้วก็เพลงด้วยเพลงใหม่ล่าสุด
เชียงรายที่คิดถึง
เชียงรายที่คิดถึง
กดเข้าไปบ้างไฟเพลย์เลย
ค่ะแต่โปรเจกต์นี่ไม่มีใช่ไหมคะ
โปรเจกต์ปีนี้แหละกลางปีนี้แหละ
บอดี้การ์ดหน้าหัก
หน้าหักหน้าหัก
บอดี้การ์ดหน้าหักปาเทพเล่น
นี่เดี๋ยวโปรเจกต์เดี๋ยวโปรเจกต์
ผมตามล่ามันฮะ
โปรเจกต์กันเหรอ
ผมมีมือปืนตามล่ามันโอ้ยออกมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นกูจะยิงตัวเองตายผมอย่างนี้เลย
เล่นเล่นด้วย
ถ้าตัวแสดงไหมคะ
น่าดูน่าดู
อยากดู
ใครไปดูปั๊บได้กินขนมเปี๊ยะแล้วก็แตกท้องเสียกันเราก็เอาอร่อย